ไม่รู้ใครทำรูปคู่แตงโมเบิร์ดเป็นภาพที่ดีมากแต่เห็นแล้วน้ำตาไหลเลย แอนนาเพื่อนสนิทได้โพสต์ภาพคู่ซึ่งเป็นภาพแตงโมนิดาในชุดสุดท้ายของวันที่เสียชีวิตกับเบิร์ดแฟนหนุ่มในงานพิธีไว้อาลัยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนตัดต่อภาพนี้ออกมาแต่เนียนมากเหมือนทั้งคู่อยู่ด้วยกันตรงนั้นจริงๆพร้อมแคปชั่นว่าไม่แน่ใจใครทำแต่เป็นภาพที่ดีมากๆในขณะที่โลกโซเชียลแห่กันกดไลค์เพจ Facebook IG ต่างๆที่มีการนำภาพนี้ไปแชร์พร้อมความรู้สึกที่ไม่แตกต่างกันอีกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่ทำให้เขาทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันแม้วันนี้จะมีใครคนหนึ่งจากไปแล้วก็ตามนอกจากนั้นก็ยังมีคนที่เห็นภาพนี้แล้วอดน้ำตาไหลไม่ได้ต่างเข้ามาคอมเมนต์ด้วยอารมณ์ความรู้สึกเศร้าไปด้วยอย่างคอมเมนต์ที่ว่าน้ำตาไหลสวยมากค่ะเข้าใจทำมากเป็นผู้ชายที่นอบน้อมถ่อมตนมากๆขอให้คุณเจริญรุ่งเรืองในอนาคตนะคะเป็นกำลังใจให้แตงโมดูเศร้ามากค่ะขนลุกเลยสงสารพี่เบิร์ด อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ